ใส่ถุงซิปนะครับผู้เสียชีวิตจากโควิดต้องใส่ถุงซิป ซิปห่อ
โอเควัดหนองบัวชีนะรู้จักใช่ไหม วัดหนองบัวชีวิ่งสุขา5วิ่งตรง โอเค ไป สุดท้ายเลยสุดท้ายเลยเดี๋ยวยิงไปฝั่งนี้
ขออนุญาตนะครับที่ทางลงนะครับ
แต่ว่าเนี่ยหลังเดียวกันหมดเลย อันนี้เป็นบ้านเดียวกันหมด มันประมาณเกือบ30อ่ะครัวใหญ่ พี่น้อง8คนอ่ะ พี่น้อง8คนลูกหลานด้วย บ้านตัวเองบ้านส่วนตัวไม่ใช่บ้านเช่า นี่ก็บ้านพี่สาวนี่ก็บ้านผม อันนั้นบ้านน้า
เช็ค
เคสนี้มันเป็นที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับก็ได้รับแจ้งนะครับจาก สมาชิกในซอยว่ามีน้องผู้หญิงอายุ 30 ปีนะครับล้มแล้วก็เสียชีวิตกลางถนนนะครับทางทีมสายไหมต้องรอดแล้วก็ทีมกู้ภัยของปอเต็กตึงเนี่ยจึงได้เข้าตรวจสอบนะครับปรากฏว่าเราเอา ATK มาตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อโควิดด้วยก็เลยสอบถามจากสมาชิกในครอบครัวว่า ยังไงปรากฏว่าคุณพ่อ ที่โรงพยาบาลด้วยก็ ให้รายละเอียดบอกว่าน้องมีอาการมีไข้ แล้วนะครับแต่น้องเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่ น้องมีไข้ มา3 วัน คุณพ่อ จะพาน้องไปหาหมอวันนี้นะครับปรากฏว่าพอช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยน้องเดินมาก็ล้มอยู่ที่หน้าบ้านในคนในครอบครัวคุณพ่อก็มาช่วย ปั๊มหัวใจด้วยปรากฏว่าเสียชีวิต ก็ ชันสูตรแล้วก็เสียชีวิตจาก โควิดนะครับก็ เตือน พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าคือตอนนี้โควิดมันก็ยังมีพอสมควรอย่าเพิ่งประมาทนะครับก็อยากให้พวกเราการ์ดไม่ตกกันแล้วก็ ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็เสียชีวิตด้วยเพราะนั้น สำคัญอยากรณรงค์ให้พวกเราทุกคนนะครับนะ ไปฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ป้องกันเชื้อแต่ การเสียชีวิต การป่วยหนักได้นะครับเพราะว่าน้องคนเสียชีวิตเนี่ยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะครับแล้วก็ตรวจเมื่อสักครู่นี้ก็ปรากฏว่าคนในครอบครัวเนี่ยทั้งคุณแม่แล้วก็พี่สาวก็ ติดเชื้อโควิดด้วยแต่ว่าไม่รู้ตัว ติดแต่ไม่ออกอาการส่วนน้องเนี่ยมีอาการมีไข้อยู่3วัน แล้วก็มาเสียชีวิตกลางถนนวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
เห็นบอกว่าจุดตรงนี้เป็นบ้านเช่าอะครับอันนี้เรามีการดำเนินการยังไงในส่วนของผู้ที่เขาอาศัยอยู่รอบข้างด้วย
ครับ ครับ สารไปที่ท่านผู้ ศูนย์บริการสาธารณสุข 61 นะครับนายแพทย์ประกรณ์ซึ่งนี้นะครับทีมจากศูนย์ 61 เนี่ยจะลงพื้นที่แล้วก็ หาเชื้อ ทั้งซอยนะอาจจะต้องเป็นทั้งซอยแล้วก็ทั้ง เดี๋ยวจะต้องเรียก ตรวจหาเชื้อว่ามีใครติดเชื้อบ้างเพราะว่าในข้อ ว่าไม่ อยู่บ้าน เพราะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจทั้งซอยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ทางทีมของศูนย์บริการสาธารณสุข 61 แล้วก็ พนักงานเขตสายไหมนะครับจะลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อ เนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าในจุดที่น้องเขาพักเนี่ยเป็น ที่พักที่มีคนอยู่เยอะครับ
ครับ
เบื้องต้นที่ว่ามีการตรวจเบื้องต้นไว้แล้วเนี่ย10 คนเนี่ยพบมีเชื้อกี่คนแล้วครับ
5 คนนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือตรวจไปเนี่ยที่ เช่าอยู่ด้วยนะครับตรวจ10ก็เจอไป5คนแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ทางศูนย์61จะมาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะต้องส่ง RT-PCR เพื่อความชัวร์บางครั้งเนี่ย ATK มันตรวจไม่เจอนะครับก็ต้อง RT-PCR ซ้ำด้วยนะครับ